วันอาสาฬหบูชา เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงประกาศพระศาสนา และได้แสดงธรรมธรรมจักกัปปวัตตนสูตรต่อปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 ซึ่งถือเป็นการแสดงธรรมครั้งแรก และพระอัญญาโกณฑัญญะได้บวชเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาเป็นรูปแรก วันนี้จึงมีความสำคัญด้วยมีครบซึ่งพระรัตนตรัยทั้งพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์
Pacchimājanatānukampamānasā ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ
อิมานิ มะยัง ภันเต พุทธรูปัง ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆังนะมามิ อาสวักขยาวหัง นิพพานะปัจจโย เป็นสงฆ์ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี เป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติ เทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม โยธัมมังเทเสสิ พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ ธัมโมปฏิโปวิยตาสสะทุโน พระธรรมของพระศาสดา
เราต้องการ การศึกษา การเรียนรู้นะระหว่าง การทำสมาธิการเจริญสติ ปรากฏการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นระหว่างการทำสมาธินี่แหละ ที่มันสำคัญ ที่มันเป็นสภาวะจิตปรากฏขึ้นในจิตที่มันสอนเราได้ ก็เป็นว่าเราก็ให้ตระเตรียมให้พร้อมนะปลดวางภาระ สิ่งใดๆที่มันจะมารบกวนเราภายในครึ่งชั่วโมงนี้ใน30 นาทีนี้เนี่ย ก็ออกอุบายของใจ
ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ ธัมโมปฏิโปวิยตาสสะทุโน พระธรรมของพระศาสดา
เราต้องการ การศึกษาการเรียนรู้ ระหว่าง การทำสมาธิการเจริญสติ ปรากฏการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นระหว่างการทำสมาธินี่แหละ ที่มันสำคัญ ที่มันเป็นสภาวะจิตปรากฏขึ้นในจิตที่มันสอนเราได้ ก็เป็นว่าเราให้ตระเตรียมให้พร้อมนะปลดวางภาระ สิ่งใดๆที่จะมารบกวนเราภายในครึ่งชั่วโมงนี้ใน30 นาทีนี้เนี่ย ก็ออกอุบายของใจ
ไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่งไป ไปครับเข้ามาเลยครับ ครับ
อ้าวโอ้โห
นี่เราเคยเข้ามาเนี่ยมา
มาป่ะ
อาหุนายโยปาหุนายโยอาหินายโย
อันตฐานิมยังสัมมุวันตังวาจายะอธิปายตุงอุปมามะกาลเกวะพุทธานุสตินยัญจา
โรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ โยติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนิโก ตารังปุญญาเขตังโลกัสสะ